ก็ความรักไม่ใช่ความลับถ้าอยากจะรักทำไมต้องปิดคำว่ารักไม่อยากหรอกนะ just say it ก็ความรักไม่ใช่ความลับถ้าอยากจะรักทำไมต้องปิด
ชัดเอ ไป น่ากินมากท่านผู้ชม นี่คือตอนพักอะ
เพิ่งเจออีดำเพิ่งเจออีกาดำตายเมื่อกี้
อ่ะ
ไหน ตรงนั้นประเพณ ไปดูหน้ากากอีกาดำ
เราไปดูหน้ากากอีกาดำกัน
อีกาหลุด
อีกาดำตายโอ้หน้ากากอีกาดำตายแล้วนะครับส่วนท่านผู้ชมใครเป็นแฟนคลับหน้ากากอีกาดำโอ้โหเสียใจตายเลย
จะพาไปดู
ก็ไป
ตัวนิ่มมากเบามาก
แกจับเหรอ
สันนิษฐานว่าน่าจะถูกรถชนขณะบิน
นี่แกจับ มันเหรอ
ใช้เท้าเขี่ย
ใช้เท้าเขี่ยแล้วแกรู้ได้ไง
มันนิ่มมันนิ่ม
อ๋อไป อันนี้ ไหน นี่ไงนี่ไง
มาแล้วนิ่มมาก หน้ากากอีกาดำตายแล้ว หน้ากากอีกา หน้ากากอีกา
หน้ากากอีกาดำ
มันคือนกเอี้ยงไม่ใช่อีกา
นี่ ไม่ได้ซะเลย
เหมือนนกตายทั้งตัว
ดื้อดื้อดื้อ
เอาใบไม้มาปิดไม่มิด
ดื้อดื้อดื้อ
นกตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิดเอ้ยเอาใบไม้ปิดไม่มิด
ดื้อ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 
เหมือนอีกาเลยอะ เอาเห็นไหมเนี่ยแต่มันไม่ใช่อีกา
มัน
พี่ไอ้แก่นก
คือตัวอะไรอ่ะ
เหี้ย มันก็เหมือนคือนกไง บางเหมือนอีกาเลย
นี่แน่
ทำไม
ดื้อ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 ไป
ทุกคนเดินอย่างมองไม่เห็น
เล่นเหมือนเด็กปัญญาอ่อน
โอ้ยเป็นไม้ปิว อยู่บ้านกูไม่ใช่ ไม่ใช้ไวไฟ อยู่บ้านใช่ไหมกูไม่มีไวไฟกูใช้ไวไฟกูซัก โอเคนี่เหมือนเราขึ้นห้องแล้ว ไป มันจะไปถึงใจแล้ว
บิวเราไปกินข้าวกันเถอะ ไปเข้าสู่ร้านใหม่
เอามาแล้ว
ไม่ใช่ เดี๋ยวขอไป
นาฬิกา